ครับผมวันนี้พาเพื่อนๆไปดูวิธีการแก้ไขปัญหาคันเกียร์หลวมนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปทำการฝังลิ่มนะครับ นี่ก็คือเทคนิคการฝังลิ่ม ซึ่งการฝังลิ่มนี้สามารถใช้ได้กับคันสตาร์ทคันเกียร์นะครับ โดยเราไม่ต้องไปทำการเชื่อมติดให้มันเสียเวลานะครับ เวลาถอดมันก็ถอดได้ง่าย ๆ เหมือนกับที่เราถอดตามปกตินั่นแหละ เพียงแค่ว่าเราเจาะลงไปก่อนนะ วัดขนาดสว่านให้ดี หาลิ่มหาสลักที่มีขนาดพอดีกันกับดอกสว่านนะครับ ทุกท่านนะ เมื่อเราเจาะลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะ มันจะได้รูขึ้นมานะครับ รูที่เราเจาะนะครับ มันจะกินทั้งฝั่งคันเกียร์แล้วก็ฝั่งแกนเกียร์นะครับ ทุกท่าน ทีนี้เราก็หาสลักหาก้านวาล์วหรือว่าหาหัวน็อตก็ได้นะครับ มาสอดเข้าไป หลังจากนั้นก็ทำการขันน็อตบีบนะครับ มันก็จะได้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้นะครับ นี่นะ มันจะไม่หลวมเหมือนตอนแรกแล้วนะ นี่นะครับ แน่นเลยนะครับ ไม่มีอาการโยกคลอนนะครับ นี่เราจะเปรียบเทียบภาพให้ดูนะครับ ก่อนทำและก็หลังทำ before and after พู้นเด้พี่น้อง <laughs> ภาษาปากีสพะนะพี่น้อง